อันนี้เป็น Chevrolet Trailblazer นะครับเฮ้ย
ฤดูฝนซึ่งสะสมความเย็นชื้นมาปะทะกับฤดูหนาวที่
พวงมาลัยดีมากเลยวะ ใครพูดอะไรป่ะเนี่ย
เย็นแห้ง
ความสะดวกสบายก็คือพวงมาลัยมันเป็น multi นะครับเฮ้ยหอมนะหอมไหม
หอมเหมือนกลิ่นขนมเลย
เหมือนแบบหอม fresh ๆไงไม่รู้นะครับอันนี้ก็พวงมาลัยข้อดีของพวงมาลัยพวกตัว multifunction นะครับคือมันมีปุ่ม Entertain คือเราไม่ต้องไปนั่งติ๊กตักติ๊กตักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี cruise control
entertain นี่เหมือนเด็กมาก
นะ <laughs> เหมือนเด็กเหมือนเด็กอะไร นะครับตัวนี้ข้อดีแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยอาจจะแบบห่างหายจากเชฟโรเลตไปนาน นะตัวนี้เวลาเปิดกระจกเวลาเปิดประตูนะครับกระจกมันจะลงไปเห็นไหมคือ เขาออกแบบมาเพื่อไม่ให้มันแบบกระแทกจนเกินไปอะไรประมาณนี้เวลาเปิดปุ๊บแล้วเวลาปิดใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคันอื่นเนี่ยเวลาปิดเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนกระแทกเยอะไปหน่อยนะครับแต่ว่าเชฟโรเลตเขาออกแบบมาดีมากเลยนะเวลาเปิดออกมาปุ๊บกระจกมันจะลงมานิดนึงนะเพื่อไม่ให้แบบมันกระแทก หนวกหูคนที่นั่งในข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับพอเวลาใส่ D ปุ๊บรถจะล็อกเองอัตโนมัติน่าใช้นะ น่าใช้นะแล้วราคาลงมาเยอะมากเพราะว่าราคาห้างเนี่ยมันออกมาประมาณล้านกว่า แล้วตอนนี้คุณจับได้ในราคา 400,000 กว่า เฮ้ย ดีนะ เฮ้ยดีเลยอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยโอเคเลยอะพวงมาลัยมันเบาเลยอะถ้าเอา feeling ของคนที่แบบไม่เคยขับเชฟแล้วกันนะผมรู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์เลย เดี๋ยวผมลองดูนะครับวนสักรอบหนึ่งก่อนนะ เฮ้ยพวงมาลัยเบามากเลยเหมือนไอ้พวก เอเวอเรสต์เลยนะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับรถใหญ่แต่ว่าไม่มีความรู้สึกว่ามันหนักพวงมาลัยเลยนะ อันนี้เราวิ่งในพื้นที่ที่เป็นตัวพื้นที่ที่ส่วนบุคคลนะครับไม่ใช่วิ่งบนถนนนะเดี๋ยวมีคนดราม่าเรื่องของตัว นิรภัยนะครับเข็มขัดอะไรเงี้ยโอเคตัวนี้ ดูหน้าจอ นะครับเวลาถอยมันก็จะมีแบบ หน้าจอมอนิเตอร์มาว่าโอเคคันนี้มันใกล้จะชนแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแล้วมีเซ็นเซอร์เห็นไหมครับเซ็นเซอร์ใช้งานได้แล้วก็ไม่หนวกหูเหมือนรถคันอื่นนะคันอื่นโอ้โหดังแบบ สุดจัดเลยนะครับแล้วก็ปรับมาเป็นหน้าจอปกติ เดี๋ยวเราขับเข้าไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู ข้างนอกนะครับซึ่งคันนี้แอร์โอเคเลยนะเย็นมาก นะ
หลับได้เลย
แอร์เย็นจริงแล้วก็ฟิล์มติดให้ใหม่เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันนะครับเริ่มจากด้านหลังก่อนเลยเพราะว่ารถครอบครัวนะครับมันจะเด่นเรื่องด้านหลังโฉมหน้าเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบ สันทัดเท่าไหร่นะครับบางคนก็สันทัดเนาะ วิธีการใส่เกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องกดมา P ก่อนแล้วก็รอจังหวะแบบเกียร์มันลงนิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวเกียร์มันพังนะครับวิธีการแบบ ถนอมเนาะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนไป นะครับค่อยๆเลื่อนไป นะไม่ใช่แบบพอจอดปุ๊บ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 อย่างนี้นะครับโอกาสเกียร์พังสูงเลยนะเดี๋ยวเราลงไปดูด้านหลังกันดีกว่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นะด้านหลังกันนิดนึง โอ้โห ใหญ่เอาเรื่องนะท่านผู้ชม ใหญ่มากนะครับอันนี้ Trailblazer นะครับ ก็เครื่องยนต์นี่ก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะตัวนี้ลองดูนะครับว่ามันอ๋อโอเคมันไม่ใช่ ตัวไฟฟ้านะครับเป็นตัว LTZ นะ ด้านหลังโอเคเลยนะค่อนข้างกว้างนะครับเก็บสัมภาระได้ดี นะแล้วก็เบาะค่อนข้างสะอาดแล้วกลิ่นก็คือ fresh มาก แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับจะอยู่ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์ส่วนหนึ่งนะครับแต่ขวามือก็จะมีอุปกรณ์ที่มาจากโรงงาน นะดึงขึ้นมาแล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้เลย นะครับอ่ะอันนี้โอเคอันนี้ยังไม่มีนี่นะตัวแม่แรงนะครับเดี๋ยวเราต้อง บอกทางช่างเขาหน่อย นะครับยังไม่มีเรื่องของแม่แรงนะ แล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าสมมุติว่าไปประมาณ7ท่านนะครับก็ยกขึ้นมาแต่ถ้าไป5ท่านก็คือปรับลงไปนะครับตามสไตล์รถ PPV หรือรถครอบครัวนะครับดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยเห็นไหม โอเคไหมถ้าไป6ท่านก็วางของสักที่นึงแล้วก็เอาขึ้นมานะครับเหมาะสำหรับ เด็กๆหรือว่าคนตัวเล็กๆนะครับนั่งข้างหลังแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของแอร์นะแอร์ถึงหมดนะครับมีแอร์ให้เกือบทุกจุดนะครับเห็นไหมแอร์บนเพดานนะครับให้เกือบทุกจุดเลย พอดีพอดีแล้วก็เซ็นเซอร์หลังอย่างที่บอกครับ ตัวนี้ได้มา4จุดพร้อมกับกล้องมองหลัง นะครับอันนี้อาจจะต้องเก็บงานนิดนึงนะ ต้องขัดหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมเซ็นเซอร์หลัง4จุดแล้วช่วงล่างคือนิ่ม โอเคผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึง ปิดบริษัทนะครับเพราะว่ารถเขาดีมากเลยนะ ด้านในครับ ลองดู โอ้โหให้ความสะอาดนี่คือเต็ม10ก่อนเลยนะสะอาดมาก ตัวผมเองยังยอมรับเลยนะครับเบาะหนังนะแล้วเบาะเขามีความแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ รับกับโครง เขาเรียกว่ารับกับสรีระเราได้ดีนะครับนี่ถ้าพับขึ้นมาปุ๊บมันจะพับอย่างนี้เลยเพราะว่าเอาไว้ขึ้นลงนะครับโดยสะดวกคือเราไม่ต้องไปกด1แล้วก็กด2อะไรอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ประมาณนี้นี่เห็นไหมนะครับค่อนข้างใช้งานได้สะดวกสบายแล้วก็มาดูที่ฝั่งคนนั่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดประตูไว้อย่างนี้ปุ๊บ นะครับมาดู option กันนิดนึง option ตัวนี้ กระจกนะครับที่มันขึ้นอย่างนี้ก็คือมันคือ auto นะครับแล้วกดทีเดียวทุกบานนะเป็น auto หมดเลย นะขึ้นลงเป็น auto หมด แล้วก็ตัวปรับกระจกอันนี้มีร่องนิดนึงตามสภาพนะครับ อันนี้มีร่องหนึ่งตามสภาพเรื่องของตัวอำนวยความสะดวกก็พวกที่วางแก้วนะครับดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอเราวางปุ๊บถ้าเรามีน้ำเย็นอะไรเงี้ยมันก็จะเย็นตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่า วางแล้วบังเรื่องของตัวแอร์อะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีข้อเสียนะครับอาจจะแอร์ไม่เข้าตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับไฟอยู่นี่ นะไฟอยู่นี่กุญแจเป็นเสียบๆแบบนี้ นะครับกุญแจเป็นเสียบๆแบบนี้เลยพวงมาลัยผมเล่าไปแล้วเนาะเลขไมล์ 53,000 นะครับน้อยมากเห็นไหม เลขไมล์ 53,000 นะครับอันนี้คือไมล์แท้นะครับเช็คศูนย์บริการได้แล้ว นะครับหน้าจอ touch screen ครับ ดูไฮเทคอยู่นะมันดูแบบ ดูไฮเทคเลยล่ะนะครับก็กดพวกวิทยุได้นะครับ radio media แล้วก็มีปรับโทนนะครับโทนก็คือพวกเสียงเบสเสียงกลางเสียงสูงนะครับโอ้โหมันแยกได้ด้วยนะว่าพูดคุยคลาสสิกร็อกแจ๊สป๊อป เขาเรียกว่าคันทรีนะครับมีหมดเลยอันนี้ก็กด back นะครับซึ่งตัวนี้เห็นไหมมันก็จะมีถ่ายทอดสดได้ด้วยนะ ก็ดีดีดีแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่มีก็คือพวกทีวีตรงกลางนะครับอาจจะต้องติดเพิ่มนิดนึงนะครับ Trailblazer ยังไม่ให้มา แล้วก็ส่วนเรื่องเกียร์นะครับออกแบบมา ดูทันสมัยดีนะครับจะมีแบบสีดำแบบ piano black นะครับข้างในก็เรียกว่า piano black ข้างนอกก็จะเรียกว่า glossy นะครับปุ่มฉุกเฉินวางตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ตัว parking sensor ก็คือกดแล้วมันจะมีเสียงดังตลอดเวลาเวลาเราขับรถ นะเบรกมือใช้งานได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว AC พอเปิดปุ๊บมันก็คือแอร์นั่นแหละครับแอร์ด้านหลังอะไรเงี้ยเปิดตรงนี้นะ เห็นไหมพอเปิดปุ๊บมันมีความดังนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับก่อนดูหน้าห้องเครื่องเดี๋ยวเรา ลงกันนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ให้ดูเรื่องของแผ่นเพจยังไง ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวให้ดูทีหลังได้ ชุดนะครับตรงซุ้มล้อใส่เข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เห็นไหม มันก็จะมีความแบบใหญ่ขึ้นเต็มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับด้านหน้า นะครับถือว่าโอเคนะ ใหญ่ดีผมชอบนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยผมชอบมากเลยเราลองมาดูตรงนี้ตัวเนี้ยมันอยู่ตำแหน่งที่มันเปิดง่ายมากเห็นปะ เนี่ยตัวเนี้ยผมชอบนิดนึงนะเพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งที่เปิดได้เวลาเราเปิด ฝาอะไรอย่างเงี้ย โดยเครื่องร้อนๆอย่างเงี้ยเราต้องแบบมาคุมหามาอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือตอบโจทย์เลยฝากระโปรงมีน้ำหนัก นะครับไม่ร่อนนะครับฝากระโปรงพอมีน้ำหนักอยู่แน่นอนแหละรถหลักล้านจากทางห้างอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะหนักนิดนึงตัวนี้มีการเก็บสีมานะครับผมแจ้งตามตรงเลยนะเรา รีวิวแบบตรงๆนะครับเรื่องของกรองอากาศนี่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเครื่อง 2.5 นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝาน้ำมันเครื่อง นะดีเซล เปิดออกมาหน่อยนะครับลองดูว่ามันจะมีควันหรือเปล่านะครับ ลองดูได้เลยนะครับไมล์ 50,000 นะ ควันแทบไม่ไหลนะครับนี่เห็นไหมไม่มีควันไหลไม่มีไอขึ้นมาแล้วกันเนาะแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เป้งเลยนะครับตัวล็อกเนี่ยมันจะมีแบบ เปิดปิดได้นะครับก็คือต้องล็อกให้ดีถ้าล็อกไม่ดีก็ บางทีบางครั้งอาจสตาร์ทไม่ติดนะครับตัวนี้นะ โอเคเบื้องต้นประมาณนี้นะครับแล้วดูโฉมมันนิดนึงโฉม Trailblazer ตัวนี้นะครับ ดูโฉมมันนิดนึง ปิดให้ดูโฉมนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับคือเรื่องของด้านหน้าเนี่ยมันจะมีระบบไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับระบบไฟที่แบบคือดูดีอ่ะมีสไตล์นะครับเห็นไหมไฟแบบว่าตัว LED มันก็ขึ้นมานะครับแต่ว่าไฟด้านในเนี่ยมันไม่ได้เป็นโคมโปรเจคเตอร์นะมันเป็นเรื่องของตัวหลอดไส้นะครับหรือเขาเรียกว่าหลอดฮาโลเจนนั่นแหละ นะโลโก้สีดำไม่แน่ใจว่าไปแต่งมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าน่าจะแต่งนะเพราะว่าโลโก้เชฟเนี่ยจะเป็นโลโก้สีแบบเหลืองๆนะครับสติกเกอร์น่าจะติดมาเพิ่มเติมนะครับไฟทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับเซ็นเซอร์ parking 4 จุดทั้งหน้าทั้งหลัง นะด้านข้างมีไหมเอ่ยด้านข้างไม่มี นะครับประมาณนี้โฉมหน้า โอ้โหเห็นราคาแล้วแบบทำไมมันถึงลงมาขนาดนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจริงๆตัวนี้มันต้องอยู่ประมาณ 500,000 กว่าๆเป็น Trailblazer 2.5 LTZ นะครับอย่างที่แจ้งไปแล้วก็ใบสคบมีหมดเลยนะครับเห็นไหมมีประวัติการทำสีมานะก็คือเขียนในใบสคบแบบชัดเจน นะครับคือทุกอย่างเราจะให้ดูหมดเกือบทุกองค์ประกอบในการทำรถคันนี้จะมีให้หมดนะครับหลักฐานอยู่ในใบ A4 นะครับอันนี้ให้ลูกค้าไปด้วยซึ่งราคาตัวนี้ อย่างที่ว่ากันนะครับมือ2ตอนนี้อยู่ที่ 499,000 499,000 เนี่ยตีไป 500,000 นะครับ 500,000 ตกแสนละ 2,000 ตกหมื่นกว่าๆนะครับแต่ว่า อันนี้ผมบอกเลยนะครับอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทผ่อนต่อเดือน 9,000 กว่าบาทคุณพี่ลองคิดดูถ้าคุณพี่วางดาวสัก100,000อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะคุณพี่วางดาว100,000นะครับจะเหลือ 400,000 400,000 ผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณ 7,000 กว่าบาท นี่ครับ แนะนำวางดาวแล้วดอกเบี้ยเอ่ยยอดเอ่ยมันจะผ่อนถูกกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแล้วก็คันนี้ดูแลนะครับโอเคแน่นอนแหละใครที่ซื้ออาจจะกังวลนะครับเพราะฉะนั้นผมจะคลายความกังวลในคลิปนี้เลยคือ รับประกันเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ทั้งหมด36รายการชุดเกียร์จะอยู่ที่33รายการนะครับตลอดอายุสัญญา10ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับขึ้นอยู่ที่อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นะแล้วก็เรื่องของหน้าห้องเครื่องนะครับจะ100กว่ารายการแล้วก็ช่วงล่างนะครับจะประมาณ 30-40 รายการภายในโดยสารก็ยังรับประกันนะครับเพราะฉะนั้นหายความกังวลได้เลย แล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับจัดส่งฟรีครับนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีส่งรถฟรีนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด24ชั่วโมงให้อีก1ปี นะตัวนี้อยากให้ได้ไป แล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับเราแถมประกันให้ด้วย ประกันน่าจะเป็นป2บวกนะครับแถมให้ฟรีๆเลยคุณพี่ไม่ต้องชำระเพิ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับราคานี้คือจบเลย นะโอเคนะครับถามว่า อยากเข้ามาทดลองขับได้ไหมนะครับยินดีครับถ้าเกิดว่าอยู่ละแวกใกล้ๆนะครับแล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวคุณพี่เองอะไรเงี้ยสามารถเข้ามาได้ที่ลำลูกกาตัวติดเส้นนิมิตใหม่นะครับจังหวัดปทุมธานีเข้ามาลองดู ลองนั่งลองทดลองขับนะครับดูว่ามันเหมาะกับสรีระคุณพี่หรือเปล่าเหมาะกับชีวิตประจำวันคุณพี่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมว่ามันตอบโจทย์ครับรถ segment นี้ ถ้ามีครอบครัวแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยผมก็อยากให้ up ขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่ชอบคันนี้ไม่เป็นไรครับยังมีคันอื่นที่รองรับคุณพี่อยู่นะครับในแนวของรถ PPV หรือ SUV นะครับกลุ่มประเภทนี้คุณพี่สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ